คุณผู้ชมถามมาว่าทาง Twitter ด้วยนะคะ ถามว่าอยากจะทราบว่าคำว่า barely ใช้ในความหมายใดได้บ้างค่ะอาจารย์อดัม อันนี้ไม่ใช่หมีใช่ไหมคะ
ชอบ <laughs> จริงๆ ออกเสียงเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคำว่า bare ที่แปลว่าเปล่านะครับหรือแบบ my bare hand มือเปล่านะครับ my bare hand
ค่ะ
ฉันทำด้วยมือเปล่าของฉัน I did it with my own bare hands นะครับ
อืม ค่ะ
มือสองข้างนะครับ แต่ว่าออกเสียงเหมือนคำว่าหมีนั่นแหละนะครับก็คือ bear
อ๋อแล้วถ้าฆ่าหมีด้วยมือเปล่าล่ะคะ
<laughs> I killed a bear with my own bare hands ได้นะครับ
อ่าโอเคไม่ค่ะ
เคยทำเหรอ <laughs> ใจร้ายนะครับ ถ้าเคยทำนะครับ แต่ว่าจริงๆมีถ้าเติม ly อย่างนี้นะครับ ก็จะใช้ในความหมายว่าเพิ่งจะนะครับ ถ้าใช้ควบคู่กับคำว่า just เช่น I just barely ate นะครับ สังเกตจะใช้กริยาช่องสองนะครับ I just
อืม
barely ตามด้วยกริยาช่องสองจะเป็นเพิ่งจะอะไรสักอย่างนะครับ I just barely ate สมมติสุชิงมาชวนอดัมไปกินข้าวอดัมบอกว่าอ่ะ
ค่ะ
ไม่สนใจนะครับ
<laughs> ดูโหดร้าย
<laughs> เนี่ยไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ <laughs> No, I can't go or I don't want to go
อืม
because I'm not hungry anymore. I just barely ate หรือถ้า
อื มค่ะ
เพิ่งเลิกงานนะครับ I just got off work ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นเลิกงานเราจะใช้คำว่า to get off work ช่องหนึ่ง to get off work ช่องสอง
ค่ะ
I just got off work ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้คำว่า I just finished work
อ๋อ
หรือ completed work นอกจากว่าเราทำงานเล็กๆ เสร็จนะฮะ เสร็จสิ้นอะไรเงี้ยให้มันเสร็จอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
I just finished work แต่ถ้าเลิกงานนั่นแหละ I just got off work
โอเค
อีกความหมายหนึ่งก็จะเป็น barely ที่หมายถึงว่าแทบจะไม่นะครับ แต่ไม่ได้ใช้คำว่า
ค่ะ
just
อ๋อ ไม่ต้องใช้เป็นคู่กันแล้ว ใช้แค่คำนี้คำเดียวก็ความหมายต่างไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์อดัม
ใช่ครับเช่น I just ถ้า I just barely ก็จะเป็นเพิ่งจะนะครับ แต่ถ้าตัด just ออกไปจะเป็นแทบจะไม่นะครับ เช่น I barely made it in time for my plane ride or my flight
ค่ะ อื
or plane ride นะครับแทบจะไม่ทันสำหรับเที่ยวบินของฉันจะเป็น
ม
plane ride หรือไม่ก็ flight นะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือความหมายทั้งสองอย่างรวมไปถึงวิธีการใช้งานของคำว่า barely ที่สามารถจะแปลได้ว่าเพิ่งจะแล้วก็แทบจะไม่ค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ